สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำนะคะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึง 21 กรกฎาคมนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดูความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักนะคะ แบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คุณคือชาวธาตุน้ำ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ 10 ใบ อดีต ปัจจุบัน อนาคต แล้วก็รวมถึงคำแนะนำ1ใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ก็ขออนุญาตนิดนึงนะคะใน EP นี้เนาะไม่อาจจะเสียงเบาลงนะคะ ก็ เนื่องจากว่าไม่ค่อยสบายนะคะ แล้วก็เจ็บคอมากๆเลย ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ย ได้ยินไม่ชัดนะคะ ก็รบกวนนะคะ เร่งเสียงนะคะ เร่งโวลุ่มให้สูงที่สุดเนาะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยก็ได้นะคะเนาะ จะได้รับฟังได้อย่างชัดเจนนะคะ โอเค มาเข้าเรื่องไพ่ทาโร่กันต่อนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ได้เป็นไพ่6ไม้เท้านะคะ ไพ่2ดาบค่ะ และไพ่เดอะฟูลนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะ คุยกับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมเนาะ หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณและตัวเขาเหมือนกับมีความคิดที่ไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ คนหนึ่งนะคะก็ มองอนาคตยาวไกลมากๆนะคะนะมองถึงความสำเร็จในเรื่องราวของความสัมพันธ์ มองถึงข่าวดีนะคะ มองถึงการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ อีกคนนึงก็ค่อนข้างที่จะมีกำแพง แล้วก็อยู่ในโลกส่วนตัวมากจนเกินไปนะคะ สนใจแต่เขาเรียกว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่ค่อยจะรับฟัง ไม่ค่อยจะสนใจคู่สักเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้สามารถสลับกันได้เนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มันก็เลยไปกลายเป็นไพ่เดอะฟูลแบบนี้ในอดีตที่ผ่านมานะ มันเลยเหมือนกับว่าต่างคนต่างใช้ชีวิต ต่างคนต่างทำ ตามหน้าที่หรือแม้กระทั่งต่างคนต่างเอาแต่ใจตัวเองก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนนะคะถูกละเลยความสัมพันธ์ถูกละเลยในเรื่องราวของความรักเนาะ มีแฟนก็เหมือนกับรู้สึกว่าตัวคนเดียวรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะรู้สึกมองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์เหมือนกับล่องลอยเหมือนกับ อยากจะทำอะไรก็ทำโดยที่ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจว่าจะมีใครรออยู่อะไรประมาณนี้ค่ะเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะ ย้อนแย้งสวนทางนะคะตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปเครียดไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากเนาะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่การดูการฟังดวงการดูดวงผ่านช่อง YouTube มันก็ยังเป็นการดูดวงแบบโดยรวมนะคะก็ยังเป็นแบบ general reading เนาะมันยังเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมอยู่ก็ไม่ได้จะตรงกับทุกๆคนอย่าอินมากเกินไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่10ถ้วยค่ะใบที่2นะคะได้เป็นไพ่ The Magician และใบที่3นะคะได้เป็นไพ่4เหรียญนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุเดียวกันกับคุณหรืออาจจะคุยกับชาววันพุธค่ะ คนคนนั้นที่คุณดิวอยู่อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่ประกอบอาชีพแพทย์นะคะอาจจะเป็นนักบินนะอาจจะเป็นเขาเรียกว่าล่าม นะ เขาเรียกว่า ทูตแบบนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมความสัมพันธ์มันอาจจะต้องรอนะคะถามว่าตัวคุณและตัวเขาไม่มองว่าตามหน้าไพ่อะมันควรจะนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์กันไปจนระดับที่ ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วหรือบางคนใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็มีนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แต่งงานหรือบางคนแต่งงานแล้วแต่ก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์นั้นมันไม่ได้ถูกเติมเต็มตามที่เราคาดหวังไว้นะคะเหมือนกับ คุณจะต้องมาเริ่มต้นที่ตัวเองอยู่ในทุกๆครั้งอะค่ะไพ่ คือเมื่อมันมีไพ่10ถ้วยมีไพ่ The Magician เข้ามาแล้วมันไม่ควรที่จะมีไพ่ของการรอนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวคุณและตัวเขาอะเหมือนกับ อยู่คนละจุด มองคนละจุดในความสัมพันธ์นะคะ ตัวคุณอาจจะมองว่าโอเคเราเป็นครอบครัวกันแล้ว เราควรจะ แชร์ เราควรจะแบ่งเบาเรื่องสุขเรื่องทุกข์ให้แก่กันนะคะ ควรจะมีความสุขด้วยกัน จะทุกข์จะสุขมันก็จะต้องแชร์กัน แต่เขากลายเป็น The Magician กลายเป็นคนที่เขาเรียกว่าในความสัมพันธ์นี้เขาเหมือนกับเพิ่งจะรู้ตัวด้วยซ้ำนะคะว่าเอ้ย เรา กลายเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรอ กลายเป็นคนที่มีคู่แล้วหรอ กลายเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบ แคร์ คนรัก แคร์ความสัมพันธ์แล้วหรอ อะไรประมาณเนี้ย ความไพ่ใบนี้ค่ะ 7 เหรียญมันก็เลยขึ้นมาค้านนะคะว่าความสัมพันธ์นี้ มันกลายเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่จะต้องรอคอยอีกคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ คนหนึ่งถึงเส้นชัยไปแล้วอะแต่อีกคนหนึ่งเพิ่งเริ่มสตาร์ทอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อันนี้ก็คือนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์นะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่คิงถือดาบ ใบที่2เป็นคิงถือไม้เท้า และใบที่3เป็นสเตรนนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมเนาะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าพ่อไม้แม่ไม้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู โดดเด่นมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น แน่นอนค่ะตัวคุณและตัวเขามีเป้าหมายไม่เหมือนกันนะ มีจุดมุ่งหมายไม่เหมือนกัน ถึงแม้ว่านะคะจะเขาเรียกว่าถึงแม้ว่าจะ บางคนอาจจะแต่งงานกันแล้วนะ บางคนอาจจะ อยู่กินกันแล้วก็ตามนะคะ ก็ไม่รู้สึกว่า ความคือเป้าหมายของความรักครั้งนี้ คนคนนึงก็มองถึงอนาคต แต่อีกคนคนนึงก็ เขาเรียกว่าเอา หน้าที่ ความรับผิดชอบเป็นหลัก นะคะ หมายถึงว่าหน้าที่ความรับผิดชอบส่วนรวมนะ ส่วนรวม โดยที่เอาเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันก็เลยทำให้ไม่ได้โฟกัส ในจุดของคนรัก มากเท่าที่ควร แต่ความรักครั้งนี้ค่ะนะ มันยังเป็นสเตรนอยู่ มันมีความ เขาเรียกว่ามีความยากลำบากในความสัมพันธ์ก็จริง แต่ก็ยังอยากที่จะมีกันและกันอยู่ในชีวิต ยังอยากที่จะพยายามประคับประคองอยู่นั่นเองนะคะ ก็ ไม่มองว่าง่ายๆเลยนะคะ วิธีแก้ไขเนาะ ก็น่าจะเป็นการพูดคุยนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจ เอาใจเขามาใส่ใจเรา เข้าใจคู่ให้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ไม่เปิดไพ่คำแนะนำให้1ใบนะคะได้เป็นไพ่7ถ้วยไพ่7ถ้วยบ่งบอกว่าบางครั้งบางทีเราอาจจะคิดมากไปเองก็ได้นะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ใช่มันอาจจะไม่ได้คุยกันตามหน้าไพ่ทั้งหมดนะคะ มีอะไรเก็บไว้นะคะ อาจจะ เป็นเพราะว่าตัวคุณไม่กล้าคุยกับเขาหรือว่าตัวเขาไม่มีเวลาให้คุณก็ตามนะคะ ปัญหาต่างๆมันก็เลยลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ ไม่หยิบปัญหาไหนมาแก้ไขมาพูดคุยกันสักทีแน่นอนค่ะแค่คุณนะคะหยิบปัญหานั้นทีละเรื่องนะคะอย่าปนกันเอาลงมานะคะ จับเขาคุยกันเนาะแล้วก็ ถ้าหากว่าคุยกันเนี่ยก็ต้องคุยกันด้วยสตินะคะคุยกันด้วยคำพูดที่ดี แก่กันด้วยนะคะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ในเรื่องราวของปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะคะมันก็อาจจะได้ แก้ไข นะคะแล้วก็ทำให้ สถานการณ์บรรยากาศในความรักความสัมพันธ์มันผ่อนคลายลงมันไม่ตึงเครียดมากเกินไปนะคะยังไงก็แล้วแต่เนาะเป็นแฟนกันนะคะเป็นครอบครัวเดียวกันมันก็ต้องแชร์ไม่ว่าจะเรื่องราวสุขหรือทุกข์นะคะตรงนี้นะแค่เราเปิดใจแล้วก็พูดคุยกันดีๆนะคะก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม 2564 ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนเจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ